สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 พี่น้องเนาะ มื้อนี้เบิ่งอากาศพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนให้พี่น้องเมื่อคืนฝนตกลงมาแน่บ่หลายปานใดนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คึกคักพี่น้องคึกคักแห้ง เบิ่งที่ละพี่น้อง ราคาควายสิเป็นจังไดมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนล สิพาพี่พาน้องออกสำรวจเนาะพี่น้องเนาะเปิดราคาให้นำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ฝากก่อนอื่นฝากนิดพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลนำแน่พี่น้องเนาะ พาชมเป็นไล่โตไปพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งควายชุดห้อยหมูชุดบักใหญ่พี่น้อง
แม่น
ชุดนี้
แม่สาวเฉียวน้ำนมนี่
เรียกว่าชุดเศรษฐีพี่น้องชุดเศรษฐีเริ่มจากตัวได้ดีเอามาเอาคมนี่ก่อนนะ
เอาคมนี่ก็นี่
ไปปิดท้ายกับแม่สาว
ลูกเจ้าสั้นนี่
ป้าลูกเจ้าสั้น 4 เดือน
4 เดือน5 เดือนเนี่ย
5เดือนงามงาม
เบิ่งน้ำนมแม่มัน
ป้าดการจ่าย
น้อยก็จริงเนี่ยแต่ว่าใจลูกดีครับ
นมเนาะ จ่ายลูกดีนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกของเพิ่น ลูกเจ้าสั้นลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเพิ่นเขาสุดยอดเลยพี่น้องบุ้ยเขาเพิ่นหน้าตาตนโตมาเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องเขางามนี่มาเบิ่งเพิ่น
แม่นใบหลอดมีตัวนี้ น้ำเนื้อหนังดีกินย้าดีก็
เอ ยพี่น้องเนาะเบิ่งเนื้อหนังดีเนาะ
แต่ว่าหมอให้ลูกดีตัวอาจารย์
130 กว่าเนาะ130 บวกพี่น้องเบิ่งหน้าตาตัวนี้
นี่เบิ่งลูกโคโยป้อมขาเกินแม่หรอก
ลูก โอ้เนาะพูดนะลูกงามลูกเจ้าสั้นพี่น้องลูกสาวงาม
กล้วยโคโยขนาดเลย
โคมนี่เปิดเท่าไหร่
ผมนี่เปิดไป42แม่น
42มันสิสายเขาคือแม่เนาะอุ้ยพี่น้องลูกเจ้าสั้นเด้แม่งาม42เด้พี่น้องโคมนี่งามแม่จ่ายลูกสุดยอดเลยพี่น้องแม่บ้านๆแต่ว่าจ่ายลูก
แม่น ได้ลูก
เบิ่งผลงานสุดยอดเอามาเบิ่งโคมนี่บ้านนี่
ผมนี่
นี่บ่ลูกสาว
ลูกสาวแม่แม่ลูก
ลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวตัวนี้งามแม่ลูก
แม่ลูก
เปิดเท่าไหร่โคมนี่
อันนี้139
139ความสูงเนาะ
ผมนี่เปิดไว้47นี่
47อุ้ยพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นใหม่เหลืองอุ้ยหุยลูกสาวเพิ่นพี่น้องอุ้ย
แม่นเลี้ยงอุ้ยเป็นตะเลี้ยงครับ
ขวัญเพิ่นพี่น้องหาบเงินหาบทอง
แม่นเลยแม่นแนวเลย
สุดยอด เนาะตลอดแนว
แม่นแนวเลย
ขวัญมงคลมีพร้อมพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ก่อคมนี่
47
47พี่น้อง47 คมนี่ 47ต่อรองได้จักหน่อยอันนี้เพิ่นเลี้ยงลำดับจากน้อยมาใหญ่เด้พี่น้องอ้าวมามันใหญ่บาดนี้
ต่อได้นิดหน่อย 145บาทนี่
145 บาทตัวนี้ลูกสาว
ลูกไม่มีใบมีหลอด
เจ้าไม่มีใบมีหลอดเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องนาสวยขนาดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่น
มันหลายโตมันจับจูงมาได้ดอกแม่น
แม่ใหญ่ เนาะจูงบ่ได้ดอกเอาจังซี่
แต่ว่าไทยข้างๆให้เพิ่นเบิ่งแน่อาจารย์
อ่ะเปิดเท่าไหร่โคมนี่
เขานี่เปิดไว้95แม่อาจารย์
95ป้าดเพิ่นพี่น้องสูงขนาด
แม่น สูง145แม่มันอยากโหเหียบแน่มันอยากอึดยา
145 อุ้ยสุดยอด พูดอ่ะพี่น้องหน้าตาเพิ่นต้นโตเพิ่น145 เปิดไว้
แม่น 95
95นี่พี่น้องแต่ว่าลูกเจ้าไม่ลูกมีใบมีหลอดเอกสารครบลูกสาวเพิ่นพี่มาเบิ่งสุดยอดบาดนี่ลูกเบิ่มพันล้าน
มีใบมีหลอด ลูกเบิ่มตัวนี้เอกสารครบนี่
เอกสารครบอุ้ยเบิ่งแม่สาวตัวนี้พี่น้องสวยขนาดเลย
แม่มันก็เป็นข้วยบ้านๆล่ะแต่ว่ามันออกมาได้น้ำนี่มันก็ดีเติบแล้วแขวน้ำนมด้วยนี่
เนาะ งามอีหลีพี่น้องแขวน้ำนมฟันน้ำนมอยู่พี่น้อง
แม่น
ต้นโตเพิ่นพี่น้องสูง140ได้เนาะ
เงินไปพัฒนาต่อไปอีกก็แจ๋วเลยบัดนี้
เอาไปพัฒนาต่อได้เนาะ เนาะพัฒนาต่อได้พุ่นน่ะหน้าตาต้นโตเพิ่นเปิดเท่าไหร่บาดนี้
แขวน้ำนม 47
47 อุ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องงามอีหลีลูกสาวเพิ่นงามสุดยอดสุดยอด
แม่น47ซ้ำแม่ลูก
อ๋อโอเคขออนุญาตเบอร์โทรใหม่ทบทวน
082
082
848
848
0138
0138ห้อยหมูร้อยเอ็ดพี่น้อง
ห้อยหมูครับผม
ตัวนี้เอามาแถมในคลิปนี้เลย
ครับ
ล่ำซ้ำลูกชายล่ำซ้ำมันรอจังว่าทายอีกทายแล้วทายอีกพี่น้องเนาะรออีหลีเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอด
30,000 กว่าหนึ่งไหม
30เท่าไหร่กันล่ะ
ก็ได้เอามาได้33บ่เอาหมดหรอก
33 33พี่น้องเนี่ยมาแถมถ่ายให้ตัวนี้เพราะว่าถ่ายไปแล้วในคลิป2ตัวนี้คลิปพิเศษถ่ายให้เพิ่นอีกอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อหอยหมูเด้อมันครับผม
ครับผมครับผมครับผม
บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพู่บุตรคลิปแรกได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเด้อพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดซื้อมากันสวัสดีครับ